พี่บราวมาแล้ว ขอแค่มีมอไซค์ให้พี่บราวพี่บราวจะพาเราชนะโอ้มีตีหนึ่งน้องเบ้า น้องเบ้าใส่มือมีตี
โอเค
โอ้ยกูตายแล้วน้องเบ้าบัดนี้
บัวตาย
มีตรีหนึ่งเลยน้องเบ้าแถวนี้ พี่บราวหาปืนก่อน
ตายเฉย เฮ้ยตกใจหมด
โอ้ยมันลงฝั่งนู้นอะน้องเบ้า
เปิดสตรีมหรือเปล่า
น้องเบ้ามันเจ็บมันเจ็บมันวิ่งไปสะพานแล้วน้องเบ้า
โอเคพี่บ้าว
มันไปแล้วพี่เบ้าปล่อยให้มันหนีไปพี่เบ้าทำบุญน้องเบ้า โอ้เสียงรถตุกๆน้องเบ้าตกใจหมดเลย
บ้าว คนอยู่ในโดรน
โอ้ยน้องเบ้ามีคนอยู่ในโดนน้องเบ้าพี่เบ้ากำลังไปนี่
มันอยู่โรงเรียนในโรงเรียน
โรงเรียนของเราน่ะอยู่นี่ น้องเบ้า
พี่บ่าวแตก หลังเศร้าเว้ย
มันอยู่ในนี่น้องเบ้า
โอ้โห
โอ
ตายดี้วะ
เกินไปน้องเบ้า โอ้น้องเบ้าพี่เจอมอไซค์แล้วนี่
นี่ผมเลยมาเลยพี่บ่าว
เอาเอาเอาบักแจ็คบักแจ็คมึงอย่านะบักแจ็ค รถพี่เบ้ารถพี่เบ้า
อย่าเลย
เออ เอา
โอ้ดิ
มึงจะทุบรถพี่เอาแล้วมึงยิงรถพี่เบ้าหาประแสงอะไรโอ้ยมันจีพังแล้วบักหาความ
เอาอย่าแกล้งกันอย่างนี้สิ
เออโอ้โห
บ้าว น้องเบ้า
พี่เบ้าจะสเกาให้ก็ไม่ได้สเกา พวกเราจะตายหากันหมดแล้วน้องบ่าวเอ้ย
อุตส่าห์เจอมอเตอร์ไซค์นี่
เอออุตส่าห์เจอแม่งกะไซ ปะโถมันยังหายากอยู่น่ะจะบอกมันมีรถตุกๆนะ เอาโดนยิงเอามูถือยิงมูถือยิง โอ้มันอยู่ข้างบนน้องเบ้า มึงจะตั้งโคโน่ทำขี้หอหอยอะไรกูยิงมันอยู่โอ้บักปอบมึงเอ้ย มึงตั้งโคโน่ไว้หาประแสงอะไรนี่กูจะยิงมันตายอยู่แล้วโอ้ยบักขำเปียก
อยาก
การทำรื้อนี่ โอ้พี่เบ้ากำลังยิงมันอยู่เลยเอาไอ้เหี้ยฟามาดพี่เบ้า เออ เจอแมงกะไซก็บอกพี่เบ้าน้ำพี่เบ้าจะได้ครับ
เออเออมายิงรถทำไม
เออยิงแมงกะไซพี่เบ้าทำไมโอ้ยบักปอบมึงเลย
ทำดื้อ
มันแหงหายากอยู่บักฮูขี่
โอ้ครับ
มาฆ่าขวามึง หานี่ฟาร์มหาคองก่อนนี่ไป นั่นไงน้องเบ้าน้องเบ้า
วิ่งทำพื้น
โอ้ยโอ้ยน้องเบ้ามาทำพรื้ข้างล่างมาน้องเบ้า
วิ่งทำพื้น
ชุบชุบพี่เบ้าก่อน มาเล่นมาเร็วมาเล่นมาเร็ว
คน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 นี้คนนี้
คนน้องเบ้า
ไปจ่อไอ้วอลจ่อ จอดไม่ได้มันจอดไม่ได้มัน
โอ้ยน้องเบ้าน้องเบ้า ไอแตกแล้วน้องเบ้า
ตายเลยไปละ
น้องเบ้าไอ้บ่มีเลือดแล้วไอ้ขอเลือดหน่อย <laughs> น้องเบ้าเออเออมีจิ้วมีจิ้วอยู่น้องเบ้าจิ้วให้พี่เบ้าเนี่ยมันมีคนอ้อมมานะน้องเบ้าระวัง
เออยิงฮิวดิ ยิงฮิวก็ไม่ฮิวเนาะ
เออสวยน้องเบ้า สวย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 ได้น้องเบ้าได้
ผมด้วย ยิงผมด้วย
เออ ระวังมันลอยลังมาแล้วน้องเบ้าอุ้ย
ข้างเข้าข้างเข้า ข้างเข้าข้างซ้าย ยิงดิยิงดิ มันจะดาวแล้วเจ็บเจ็บ ไอ้อวอมันเยอะได้ไงวะต่อตัวดิต่อตัวขึ้นได้ต่อตัวเข้าได้
น้องเบ้าพี่จะยิงให้
เออยิงได้น่ะ ไว้พี่บ้าระวังกับระเบิดระวังกับระเบิด
นี่พี่เบ้าซอยยิงพี่เบ้าซอยยิง
มีพื้นที่ก็ไม่ยิงตั้งแต่แรกเนาะ
<laughs> น้องเบ้าระวังมันอ้อมขึ้นมายิงเราอะน้องเบ้า
พื้นนี่
โอ้ยมันอยู่ทางขวามันอยู่ทางขวา
มันอยู่ตรงบนไรบนไรนี่
เฮ้ยน้องเบ้ามันขับมอไซค์พี่เบ้ามันขับมอไซค์
เฮ้ยมันขโมยมอเตอร์ไซค์แล้ว
มอไซค์พี่เบ้าดิ
ยิงยิงยิง
โอ้โอ้โอ้
ไปสู้ไปสู้นี่สู้หน่อย
โอ้มันอยู่ข้างหน้าพี่เบ้ามันอยู่ข้างหน้าพี่เบ้า
อยู่ข้างหน้าพี่เบา อยู่ข้างหน้า
แม่นแล้ว
เอามาเลยน้องเบา
อ๋อมันเรียน
ไว้น้องเบา
มันไปไหนแล้ว
มาล่วงแล้ว มาล่วงแล้วพี่เบา
โอ้ มันขโมยมอไซค์พี่เบ้าไปนี่
อืม
เฮ้ยมันไปชุบอยู่ตรงนอกวงเลยน้องเบ้า
มันไปสู้ มันขโมยมอเตอร์ไซค์ไปสู้
แม่แล้วมันขโมยมอไซค์พี่เบ้าไปชุบดิมาฆ่าครัวมึงเอ้ย บักคำ
เอาอะ บอกเขา
เออ นี่นี่ถ้าพี่เบ้ามีมอไซค์พี่เบ้าสเกากำจัดพวกมันให้แล้วไปย้อนมึงบักคำเปียกยิงรถพี่เบ้าพัง บักคาครัว
ยิงเราคือ
เออมึงยิงรถพี่เบ้า
ยิงทำพื้น
ยิงปั๊มรื้อ ยิงปั๊มรื้อนี่บักคามึงขวาขวามึงเอ้ย บักปอบ บักหำแด บักฟาด ไปไง เพื่อนตายดิหัวหำมันตายหัวหำมันตายพี่ลืมดูน้องเบ้าพี่ขอโทษทีเดี๋ยวพี่ไปชุบ
เออไปสู้ไปสู้ไปสู้เลย
เอาเอามึงเจอใครยิงโอ๊ย
ว้าวเรื่อง
โอ้โอ้
ตั้งไอตัววอลเลย
โอ้โอ้น้องเบ้ามันอยู่บนป้อมดิ เอาทำไมกูตายเร็วจังเลยอ่ะ
เยี่ยมเลย
บักคา
อืมมันยิงรถยิงรถพังเลยมันยิงทำเรือ
เออ มันยิงบ่ำรื้อก็ไม่รู้บักฟัดดี ถึงจะให้กูเห็นมึงข้างนอกนะกูจะเอาหำมึงมาแขวนกับตะเกียบแล้วกูก็จะเอาไปทอด
อืม
บักคาขวา
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
น้องบราว
มันเยี่ยมอะไร
มึงจะเยี่ยมอะไร
มันเยี่ยมตรงไหน
น้องบาวบักหำหน่อยเอ้ย
มีอะไรซุปบอนี่
เออหามอไซค์พี่บราวเลยดิ เออยิงมอไซค์พี่บราวพังพลือ โอ้โห
รอพันยาไปหนึ่งสเต็ป
มึงไม่ใช่พระจีนี่น้องบ้าวมึงจะได้หมอบแล้วมันจะไม่ได้เห็นมึง โอ้ยบักขอบตาดำเลย
ไปซุปมีมีเรียนไหม
น้องบ้าวระวังคนระวังคน
มีเรียน
อืมรักนะครับขอบคุณมากครับไอ้สลัด
เอา ไม่ต้องว่ารักกู
<laughs> น้องบ้าวมึงเอากูขึ้นมาทำมะเขืออะไรนี่ <laughs> กู กูจะช่วยมึงได้ไหมนี่น้องบ้าวเอ้ย
ขี่ลงมาแล้ว
ได้แล้วน้องบ้าวข้างล่างเต็มเลยพี่บ้าวนี่ไม่รู้จะสู้มันยังไงแล้วน้องบ้าว
โอ้เต็มเลย
โอ้โห เต็มเลยดิน้องบ้าวมายิงกันมันเหลือเกินดิอยากดูพี่บราวอยากเห็นมันอยู่โอ้ย
ยิงกันแม่เลย โอ้ยเอาพี่เบา
โอ้น้องบ้าวน้องบ้าว
มีมี มีคนลงไปตรงนั้น
น้องบ้าวพี่ไม่ไหวแล้วพี่บราวไม่ไหวแล้วนี่พี่บ้าวรบ
พี่เบา
พี่บ้าวจุกพี่บราวจุกอยู่พี่บราวจุกพี่บ้าวรบอ้า น้องบราว
พี่เบาล่วงเลย
น้องบราวนี่มันได้ช่วยพี่หน่อยดิน้องบ้าวมันมาแล้ว อ้า น้องบราวมึงชุบกูมาพัมพลือมึงชุบกูมากูกระตาย มากาขวามึง
โร่ โร่
เออเอามันเลยน้องบ้าวเอาให้มันรู้ว่ามันนี่ยิงอยู่กับใครเออเอาให้มันรู้ เออ เอามันแม่บักหัวชมพู่บักคาขวามึงเอ้ย โอ้ย
มันยิงกันเลยไอ้วัวมันยิงจ้อไอ้วัวไปเลย
เออจ่อไอ้วอมันแม่น้องบ้าว
วัวไอ้วัวไปเลย
เออยิงไอ้วอมัน บักปอบมึงเอ้ย
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วน้องเบามันวิ่งแล้วเออ
ฟิวบอกรักพี่นะขอบคุณมากครับเอ้าน้องบ้าวมึงตายเพราะหรือวะ
น้องเบาลูก
โอ้โหบักฮาขวามึงเอ้ยบักจักกะเล่เปียก บักฝัด